สวัสดีครับทุกคนผม Hanif ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง The Hanif Vlog เอาละครับคือว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาสนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าช่วงโควิดมันสถานที่นั้นจะปิดไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปชวนเพื่อนก่อนว่าเพื่อนผมจะไปกับผมไหมเดี๋ยวเราไปบ้านเพื่อนกันเลยดีกว่าบาย นี่นะครับถนนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ รายอปกติคนจะเยอะนะครับแต่ รายอปีนี้คนไม่มีเลยนะครับไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมไหม ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงผมไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันที่ บ้านเพื่อนกันเลยดีกว่าไป เอาละครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไป ลองชวนเพื่อนผมกันเลยดีกว่า ว่าเพื่อนผมจะไปกับผมไหม เพื่อนผมน่าจะไปกับผมแหละ เดี๋ยวไปเจอกันที่เขื่อนกันเลยดีกว่าไป เอาละครับตอนนี้ผมก็ถึงทะเลแล้วนะครับนี่นะครับทะเล ปิดนะครับนี่หาดเลยปิดหาดนราธิวาสเป็นชั่วคราวนะครับเป็นการชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก2ที่นะครับว่าจะปิดไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป นะครับนี่ก็คือสวนกมลหลวงนะครับก็ปิดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เขื่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะเปิดไหม ไป ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเขื่อนนะครับ นี่นะครับ เขื่อนก็ปิดนะครับ นี่ดูป้ายเลย ปิดเขื่อนท่าพระยาสายเป็นชั่วคราว เป็นการชั่วคราว เดี๋ยวเราไปข้างๆนั้นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมถึงปิดนะครับ ไป เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ถึง ข้างๆเขื่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือข้างๆเขื่อน ผมเข้าได้ก็เพราะว่านั่นก็จะเป็น หมู่นั่นก็จะเป็นบ้านนะครับ ก็เลยเขาเปิดให้เข้านิดหนึ่งนะครับ นี่ผมก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปกันเลย กันไป นี่ด้านล่างก็จะเป็นเขื่อนนะครับ มีคนตกปลาด้วย เขื่อนนี้เป็น ที่รีแลกซ์นะครับ ถ้าช่วงโควิด ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็คนเต็มเลยนะครับ สวยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ ถ่าย นี่นะครับฝั่งนี้ก็ปิดนะครับปิดด้วยเหล็กเลยนะครับ นี่น้ำเลย แหลม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงที่นี่ถึงเรียกเขื่อนนะครับผม ไม่เข้าใจนะครับ ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพื่อนผมก็ไม่รู้นะครับรู้ไหมว่าทำไมที่นี่เป็นอะไร โอ้ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับว่าทำไมที่นี่ถึง ชื่อเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนิดหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม นอกเหนือจากบรรยากาศไหมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าไป เอาละครับ ตอนนี้ก็ดูวิวเสร็จยังครับ สวยไหมวิวสวยไหม นี่นะครับ สวย วิวที่นี่ก็สวยอยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิด ด้านล่างนี้คนเต็มเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วย แล้วก็ นี่นะครับ เขื่อนก็ถูกปิดนะครับ ก็เลยไม่มีคนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่า เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และอีกอย่างอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คลิปหน้าจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย